ออนไลน์ก็ยังมาไม่ถึงแบบนี้ ช่วงเกิดช่วงที่แบบเดินทักคนอะเชื่อไหมว่าเล็กอะแทบจะเลิกอะค่ะ แล้วไม่รู้จะชวนใครเวลาที่ตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่ถึงอะ เราก็บอกกับ upline ว่าพี่รายชื่อเราไม่มีแล้วอะเราไม่รู้จะชวนใครอะ จะเลิกเพราะคำว่าไม่มีรายชื่ออะ เคยมีรู้สึกแบบนั้นเรารู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ค่ะ แต่โค้ชนะคะ upline พูดอยู่คำนึงค่ะบอกว่า เล็ก เล็กจะยอมกลับไปจนเพราะอีแค่คำว่าไม่มีรายชื่อนี่เหรอ กูสติมา เออว่ะ ระหว่างไม่มีรายชื่อเดินทักคนน่ะ กับวันนี้กลับไปจนแบบเดิมอ่ะ อะไรเจ็บปวดกว่ากัน อันไหนน่าอายกว่ากัน เชื่อไหมว่ากลับมาวันนั้นนะและเปลี่ยนแปลงตัวเองทักคนที่ไม่รู้จักค่ะ ไม่มีคนหน้าแปลกสามตา สองปาก นี่แหละคนแปลกหน้าที่เรายังไม่รู้จัก เล็กมารู้จักทุกคนเลยหลังจากเปลี่ยนความคิดวันนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าไม่รู้จะชวนใครอ่ะ ถามตัวเองดูค่ะ เราแค่ยังไม่รู้จักใครหรือเปล่า เราก็ไปรู้จักกับเขาสิ แล้ววันนี้มันก็มีโลกออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เล็กไม่ยอมเอาชีวิตเล็กกลับไปจนนะคะ มันเจ็บปวดกว่าเยอะเลยนะคะ ก็ทักคนไม่รู้จักแล้วไปต่อค่ะ หาเหตุผลไปต่อทุกวันนี้ก็ได้องค์กรจากคนไม่รู้จักทั้งนั้นเลย